ครับสวัสดีสวัสดีเมื่อสาปาสาลาทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ จารย์พีตีมือแตก comeback มาในเกม Mahjong Ways สอง เนี่ย มา ปั่นไปเรื่อยๆ เดิมตามสไตล์จานพี ปั่นไปตามสไตล์ ตามใจ เฮ้ยถ้าเกิดฟรีเกมมาแต่ต้นเกมก็เกินไปหัวหน้า หัวหน้า เฮ้ย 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 กดหยุด สมหยุดเลย สมหยุด หยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้น อะไรกั้นก็หยุดไม่ได้ วายครับผมสวย ไหล สวยงามไหลต่อมาสามร้อยสิบสามบาท โอ้ วายไหมอีก สวยงามสวยงาม สวยงามมาเงินลงซุปเปอร์เมกะสามร้อยห้าสิบห้าบาท เตอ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 
娃娃，
หมาเปล่า หมาเปล่า
娃娃，
东园一点红。
สองเงียนหนีเตียง หนีเตียง
三号。
หนีเตียงต้าเห่า เออร้อยเก้าเจ็ด
东园一点红。
โอ้โห แตกได้แตกดีมาดูดิจะแจกแตกอีกหรือเปล่า มา แหมมันช่างจะไหล นาพิสมัย ไฮซาลอตพีจี โบบาโบบา
全中。
วันนี้แจกอะไรดีนะ แจกอะไรในไลน์ดีนะ
五条。
กูแจกอะไรดีนะ
三筒。
นั่นน่ะสินะ ซื้อไม่ออก
两倍，
哈哈，全中！
三倍，
ลำบาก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  นะลำบาก
两倍，
อ๋อ
二条。
อ๋อ
两倍
หาวิธีหาสูตรง่ายๆเช็คราคาเบ็ดก็ล้างหน้าเบ็ดไปก่อนเลย สูตรมาตรฐาน มาตรถรอานอฐานหาเชิบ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 
五条。
หมุนเข้าไป ไม่ต้องสนใจนะล้างหน้าเบ็ดปล่อยให้มันหมุนไปเรื่อยๆก่อนปล่อยให้มันหมุนไป
两倍，两倍，
ล้างเบย
五条。
สี่สาวโบ๊ะโบ๊ะ <laughs> มาแบบนี้ไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแค่ดูหน้าเบ็ดเฉยๆดูหน้าเบ็ดมันเฉยๆ
二条。
椰汁儿，
เฮ้ยเชื่อวายสวยเราขอลองห้าสิบหมุนก่อน เป็นห้าสิบหมุนก่อน
两倍，
ขวามา
三倍，
กำเบกำบุ จัดมา bet เก้าครับผมเราจะมาลุ้น bet เก้ากัน จะมาลุ้น bet เก้ากันนะ ล้างหน้า bet เช็คไปอะไรเรียบร้อยแล้วไม่มี อ้าว โอ้ยเลย
东园一
โอ้โหเบรกไม่อยู่
两倍
อ่ะถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มจานพีก็สามารถกดเข้ามาได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะจ๊ะมีทั้งกลุ่ม Telegram กลุ่ม Facebook นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์เพจจานพีกันด้วยนะจ๊ะโอ้โหใส่มาเป็นชุดรัวๆกันเลยทีเดียวเชียว แหม ลิ้นติดไฟรู้จักปะ
二条，
两倍
อื้อหือ เออเฮ้อ เออเฮ้อ
前奏。
三倍，红中，
ถุงตุ้ง ถุงตุ้งหมาจะร้อยสิบบาท สุดยอดเลย ยังสุดยอดอยู่
两倍，
เยสเฉอเยสเฉอเยสเฉอ มา
红中，
กำไรมาเก้าร้อยนะทุนห้าร้อย
八万，
หมาหมา ฮัลโหลฮัลโหลมามา มามา เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มัน free game ว่ะ
两倍
มัน free game ว่ะ
二条，
四倍，
东园
ซื้อเบย
六倍，
คูณสิบโชว์ดิ มาไวช่องสองช่องสาม
二条，
สวย
椰汁儿，
เออไหลมาอีกไอ้หนู อ่ะลงมาไม่กัดสามร้อยสิบเก้าบาทนะ
两倍，
โชคดีมีชัยโชคชัยมีบัวนะจ๊ะ
四倍，
สวย
东园
สวย โอ้โหวาย สวยงาม สวยงามมาอีกสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทรางวัล super mega โอ้ยมาจองไหลดีเออ
二条，
เย้เชื่อโอ้โหวายสวยครับผม
二条，
สวยครับผม
二条，
ซื้อเบอร์
两倍，四倍，
前兆，
วัดเสียงจ้า
两倍，
东园一点红，
四倍，
ซื้อเบย มาเงินรางวัลรวม หนึ่งพันแปดร้อย สามสิบสี่
二条，
两倍，
แรงได้ หนึ่ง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 
两倍，
อ่ามาลุ้นอีกเข้าฟรีเกมรอบสอง แต่เพลินตอบแชทกลุ่มอยู่
一点红，
四倍，两倍，
โอ้โห โอ้โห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  กดแบบสับสับไว มาแปดหมุนสุดท้ายอ่ะใครอยากให้จารีวิวเกมหนังใครพีจีทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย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  ส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยใครยังไม่กดไลค์เพจจานพีก็ไปกดโดยด่วนเลยนะจ๊ะ มาอยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ ผมครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะส่วนเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็มาติดตามได้ในช่อง จานผีตีมือแตกนะจ๊ะ โอ้วันนี้ทุนร้อยผมมาสามพันสองและกลมๆเลย สำหรับวันนี้จานพีต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า